โอ้โห โอ้โห เอา สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชมบ่อเสี่ยภพเงินล้านกันหน่อยครับ ดูครับเขาทำทางโอ้โหดูครับ ทำทางอย่างดีเลย ก็ดินชั้นบนยังไม่แห้งดีครับเลยขุดลงให้ถึงดินแข็ง เปิดบ่อใหม่1 ไร่เลย โอ้โหเขาทำทางอย่างดีเลย ไม่มีจมอ่ะ อยู่แถวแสลงพันธุ์ครับแสลงพันธุ์เมืองสุรินทร์ อากาศก็จะหนาวๆหน่อยช่วงนี้ครับ อากาศเปลี่ยนแปลง ทำทางมาอย่างไกลเลย แต่บ่อนี้1 ไร่ครับน่าจะอยู่ประมาณนี้ ก็เก็บงานเที่ยวก่อนวันนี้ เก็บงานเที่ยวประมาณ คันละ2 เที่ยวแล้วก็ลุยงานเหมากันเลยครับ พี่โม่ เสี่ยภพเงินล้านครับ มาวันนี้เป็น วันที่2ครับเมื่อวานก็มาเยี่ยม2 วันติดเลย เอเท130 ซูมิโตโม คันนี้ถอยมาป้ายแดงนะ น่าจะ3 ปีแล้วมั้งเนี่ย3 ปีหน่อยๆ ใบแท็กยังตึงๆอยู่เลยครับ โซ่แท็ก เอา เดก้าเดก้าบ่อนี้มีแต่เดก้านะครับไม่มีรุ่นอื่นเลย มีรถวิ่งประมาณ 7-8 คันก็เดก้าทั้ง 7-8 คันเลย ไม่มีรุ่นอื่นเลย เดิมๆครับ เน้นใช้งาน เอาประเดิมเที่ยวแรกของวันนี้ครับ ลงงานเที่ยวไปก่อน แล้วก็ตามด้วยงานเหมาก็น่าจะช่วงบ่ายครับ ดินเหนียวดินเหนียว ยังไม่ได้เปลี่ยนฟันครับฟันเดิมๆเลย เดิมๆจากโรงงานครับ ใกล้เต็มแล้วครับใกล้เต็มแล้ว รู้สึกว่าน้ำจะออกเร็วมากเลยนะเมื่อวานยังไม่มีน้ำเลยครับ ดูน้ำเต็มเลย เอายังไม่เต็มอีก โอ้ น่าจะลื่นน่าดูเลยครับ รอดูครับจะไปได้ไหมเนี่ย โอ้งานเหมาเลยด้วยนี่โอ้โห โอ้โหเรียบร้อย มีลื่นมีลื่น โอ้ โอ้ นึกว่าแต่วิ่งงานเที่ยวจัดงานเหมาเลย แบกเต็มกล่องอู้อู้โอ้โห โยกโยกโยก เอาตรงนี้เป็นไงไปได้ไหม โอ้ทางเปียกหมดแล้วครับ ต้องมีรถไถคันหนึ่งอะ ไว้ปาดทางครับ บ่อแรกของฤดูกาลนี้ครับ บ่อไร่หนึ่งเลย เราจะลุยกันยาวๆครับฤดูกาลนี้ สำหรับบ่อนี้นะ วิดน้ำกันหน่อย โอ้น้ำนี่ออกไวมากครับโอ้ฝั่งนี้ยังใสเลย โอ้น้ำใสจัดเลยตรงนี้ครับ กินได้นะน้ำแบบนี้ครับน้ำสะอาด ลุยงานกับบรรยากาศลมหนาวๆครับ หน้าดินก็เยอะนะเนี่ย แต่ไม่ได้ขุดครับ มันเป็นหน้าดินเปียก เนี่ยขุดกองไว้ด้านบนหมดแล้วครับ แต่งขอบบ่อหน่อยครับ มาอีกคันครับ รถประจำทีมงานครับ ทีมงานนี้มีแต่รถเดิมๆครับ คันที่สองครับ เริ่มทยอยทยอยกันมาแล้ว ก็ดินขุดง่ายครับ ไม่แข็งมาก ก็ฤดูกาลแรกก็แบบนี้ครับ ดินอ่อนๆขุดง่ายเลย เอาเดก้าอีกคันครับ บ่อรวม <laughs> รวมเดก้าครับ มีแต่อีซูซุเดก้าเลย เอาเต็มเรียบร้อยครับ โอ้ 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 ต้องดันท้ายช่วยดันท้ายครับ งั้นไปไม่รอด โอ้โหทางก็จะโยกๆหน่อย เอาคันต่อไป ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่สีน้ำเงินนะเดก้าเนี่ย โอ้คันนี้ท่อแต่ง ใช่ไหม ไม่มีพัก เอาคันที่3ครับ ของเช้านี้ เอารีดหน่อยรีดหน่อย ไปลุย โอ้โห โอ้โห เอา โอ้ ทางเละหมดแล้วครับ โอ้ เอาไว้ชมต่อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ